ทุกคนค่ะวันนี้เราพาทุกคนมาทานข้าวเที่ยงที่ร้าน De Sign ค่ะ อยู่ด้านหลังพระธาตุช่อแฮนี่เองนะคะ บรรยากาศคือโคตรดีมากๆเลย เปิดกลางวันนะคะ ทุกคนค่ะ เปิดถึง6โมงค่ะ ไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยจ้า เดินไปด้านในก็จะเป็นบรรยากาศแบบร่มรื่นแบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับการมาทานข้าวเที่ยงข้าวกลางวัน แล้วก็รับแขกบ้านแขกเมืองได้เลยจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศร้านนะ แบบนี้เลยค่ะ มีมุมของเล่นเด็กด้วยนะคะ ไปจ้า เดินเข้าไปข้างในค่ะ บรรยากาศก็จะแนวแบบ natural นะคะทุกคน เป็นแนวแบบธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ เข้าไปก็จะได้แบบบรรยากาศฟินๆนะทุกคนค่ะ ใครที่แบบโหยหาธรรมชาติไม่ต้องออกไปที่ไหนไกลนะคะ หลังพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่นี่เอง ที่จริงปกติวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีแบบถ้ามากลางวันก็จะมีแบบมีการร้องเพลงตรงนี้ด้วยนะคะ ดูบรรยากาศดูมุมค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราขออนุญาตทำเป็นเลนส์วายให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน บรรยากาศคือเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศคือโคตรดีมากๆเลย เหมาะสำหรับการพาครอบครัวนะคะ พาเพื่อนๆมา นั่งกินข้าวนะคะ แล้วเขาก็มีกาแฟด้วยนะคะ มีมุมน้ำตกแบบนี้ด้วยจ้า นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศคือดีแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมชิงช้าแบบนี้เลยค่ะ นั่งคือโคตรสบายเลยนะคะ บรรยากาศคือโคตรฟินมากๆแบบนี้เลย ถ้าใครได้มาจังหวัดแพร่นะคะ ทุกคน ลองมาแวะที่ร้าน De Sign ค่ะ